รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ นักวิเคราะห์ระดับเซียนของประเทศเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของ RCEP ที่มีการประชุม Virtual Summit ที่เวียดนามเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ต้องถือว่ามีอะไรที่สร้างสรรค์และน่าจะมีอะไรที่บรรลุเป้าหมายได้อย่างมาก แต่ก็ยังคงมี ประเทศหนึ่งประเทศที่ยกเว้นก็คืออินเดียยังไม่ยอมเข้าเดี๋ยวเราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับท่านอาจารย์สุรชัยว่าอินเดียทำไมถึงยังคง ไม่ยอมที่จะร่วม RCEP อยู่ดีนะครับ RCEP ก็คือเวทีอาเซียนบวก6นั่นเองก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดีย แล้วก็เราต้องทิ้งอินเดียออกไปเพราะอินเดียตอนนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมก็เหลือ15ประเทศสมาชิกที่อยู่ใน RCEP เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับท่านอาจารย์สุรชัยศิริไกรครับ นะครับคุณผู้ชมครับไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัยศิริไกรกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ครับไง RCEP ดูเหมือนว่าจริงๆก็มีการริเริ่มมานานแล้วนะอาจารย์นะ
โอ้เราตั้งมาตั้งแต่ 1967
โอ้
นะฮะ
พอๆกับอาเซียนเลยนะ
ครับพัฒนาช้ามาก
แล้วทำไมมันถึงมาเพิ่งมาบรรลุเรียกว่า เพิ่งบรรลุเป้าหมายหรือ
กระโดดเลย
ultimate outcome ปีนี้เองอะ
ครับครับ
ถูกไหมอาจารย์
ก็ยังไม่ ultimate แต่ว่าเข้ามาขั้นที่3แล้วนะที่หลังจาก
1967โอ้ย
1967
33 50 ปีอะ
เกินแล้วครับ เกิน50 ปีแล้วครับ
50 50 56 ปีแล้ว
ใช่ครับ
เพิ่งจะเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยนะ
ครับนั่นน่ะสิช้ามาก
ทำไม มันถึงมันยืดเยื้อขนาดนั้นอาจารย์มันเริ่มพอๆกับอาเซียนเลยนะหรือเริ่มปีเดียวกับอาเซียนด้วยซ้ำ
ครับ อาเซียนเนี่ยนะ
1969ใช่ไหม
1967นะฮะแล้วที่เมื่อกี้คุณพูดถึงเรื่องอะไร
เออ เรื่องอาเซียนอ่ะ
เรื่องอาเซียนเนี่ยเราตั้งนะประเทศไทยเป็นคนริเริ่มดร.
ใช่ใช่
ถนัดคอมันเป็นคนริเริ่ม
พันเอกธนาคมมาใช่เออ
1967 นะฮะในขณะที่ของ EU เนี่ยนะครับเขาเริ่มมาตั้งแต่1950แล้ว
เออแล้ว RCEP อะฮะ
RCEP ของใครของไทยเนี่ยเราเพิ่งมาตกลงกันปีนี้เองไงแล้วจะให้มีผลในปีหน้า
นั่นน่ะสิ ทำไมมันถึงนานขนาดนั้นอาจารย์
ก็เพราะว่าเรายังมีความไม่พร้อม
เออ
ซึ่งแตกต่างจาก EU มาก
เออ
นะฮะเพราะแต่ว่าก็
หรือถือว่ามีอาเซียนแล้วเลยไม่สนใจ RCEP มันคล้ายๆกันหรือเปล่า
คือไม่ใช่ครับก็คือว่าประเด็นแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่า
เออ
ประเทศของอาเซียนเนี่ยประเทศสมาชิกอาเซียนเอาแค่10ประเทศเองเนี่ยเรามีความแตกต่างในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมาก
อืมอืม
เพราะเราจะเห็นว่าในบรรดาเอาเริ่มเลยนะฮะอาเซียนเนี่ยเราตั้งในปี 1967 5 ประเทศ
อ่า
เป้าหมายจริงๆคือกลัวคอมมิวนิสต์ <laughs> ก็มีไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียและก็สิงคโปร์รวมกัน5ประเทศ
เออ เรื่องของความมั่นคง อืม อ่า
นะฮะแล้วต่อมาเมื่อปัญหาอินโดจีนจบเนี่ยเราก็เชิญเวียดนาม
อ่า
ลาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาร่วม
ครับ
นะฮะแล้วก็นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ แต่เราจะเห็นนะครับว่าในบรรดา10ประเทศเนี่ยประเทศที่เจริญมากที่สุดก็คือ5ประเทศแรก
อืม
ที่เป็นผู้ก่อตั้ง
อืม
ในขณะที่เวียดนามลาวกัมพูชาพม่าอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ
อืม
เขายังล้าหลังอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นจึงการตกลงเรื่องจะ พัฒนาปรับให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเท่าเทียมกันเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ใช้เวลา
อืม
นะฮะเพราะเราจะเห็นว่า
ถึงกับปี2025เป็นตัวตั้งป่ะ
ไม่ฮะสนใจว่ามันขึ้นอยู่กับความพร้อมเพราะเราเห็นว่าในการข้อตกลงอาเซียนเนี่ยนะมติทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจะต้องเห็นพร้อมร่วมกันทั้งหมดถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งเขาบอกเขายังไม่พร้อมเนี่ยเขาก็ไม่ร่วมก็จบ
อ่ะครับ ครับ ครับ อืม อืม
นะต้องค้างอยู่แค่นั้น
ครับ
นะฮะเพื่อเราก็จะเห็นนะครับว่าอาเซียนเนี่ยที่ชักช้าแต่เดิมเนี่ยแม้ว่าจะชักช้าแต่เราก็ไม่ค่อยได้เป็นห่วง
อืม อืม
เพราะว่าเป้าหมายของอาเซียนเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามุ่งจริงๆแล้วนะเรามุ่งผลทางการเมือง
อืม
นะซึ่งจริงๆก็ไม่ต่างจาก
อ่า
EU ในจุดเริ่มต้นก็มุ่งจากการเมือง
เออ
เพราะว่าไม่ทราบว่าคุณทราบหรือเปล่าว่า EU ตั้งขึ้นมาเพราะอะไร
อืม
นะเพราะว่านะครับเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาที่เยอรมันเนี่ยเริ่มสงครามมา2ครั้งทั้งครั้งที่1ครั้งที่ 2และสิ่งที่เป็นจุดที่เยอรมันต้องการสงครามก่อสงครามขึ้นมาเพื่อจะต้องการแคว้นอัลซัสกับลอเรนซ์ซึ่งมีถ่านหินและเหล็กมากที่สุด
อืม อืม อืม
เพราะเยอรมันเนี่ยนะครับเขาต้องการได้แคว้นนี้
อืม
นะเขาเพราะเขาจึงก่อสงครามแล้วก็แคว้นที่มันอยู่ระหว่างเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ต้องทำสงครามกับฝรั่งเศส
อืม
เพื่อที่จะเอาถ่านหินและเหล็กมาเป็น ปัจจัยในการพัฒนาอุตสาหกรรม
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลังจากสงครามโลกที่2เนี่ยสองครั้งกันรบกันไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยนักวิชาการก็เห็นแล้วโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะยุติปัญหาระหว่างเยอรมันกับฝรั่งเศสทั้งที
อืม
โดยตั้งองค์กรถ่านหินและเหล็กขึ้นมา
เออ
นะฮะเป็นตัวกลางว่าเยอรมันต้องการเท่าไหร่ฝรั่งเศสเท่าไหร่ทำหน้าที่กระจายให้
อื
เพราะฉะนั้นเยอรมันไม่ต้องกลัวอีกว่าคุณจะขาดแคลนถ่านหินและเหล็ก
ม อืมอืม
เพราะมีองค์กรถ่านหินและเหล็กขึ้นมาอันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้น
เนี่ย มันเป็นตัวเชื่อมฮะอืม
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนักวิชาการทางด้านที่เราเรียกว่าภูมิภาคนิยม
อืม
regionalism เนี่ยนะครับก็มีความเห็นนะครับว่า
อืม
การที่ประเทศต่างๆเนี่ยอยู่ร่วมทำสงครามกันบ่อยๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการพึ่งพาอาศัยกัน
อืม ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองหรือสังคม
อืม
มันจึงรบกัน
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถทำให้ประเทศในภูมิภาคที่หรือคู่ปรับที่ทำสงครามกันบ่อยๆเนี่ยเกิดการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจ
อืม
เขาอยากจะรบนะ
อืม
เสียหายทั้งคู่
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นนะในการตั้งองค์กรถ่านหินและเหล็กขึ้นมาแล้วก็รวมยุโรปขึ้นมา
ต้องบอกเป็นพลอยเป็นกุศโลบายที่ดี
เป็นกุศโลบายที่เยี่ยมมาก
เออ
นะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าตั้งแต่ EU ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อาเซียนก็เลยมองเห็นกลยุทธ์นี้เหมือนกัน
เราก็เลยใช้อันนี้เป็นตัวตั้งนะฮะ
เออ อืม
ที่เราตั้งขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ตั้งเพราะเราคิดว่า
เรากลัวเรื่องคอมมิวนิสต์ใช่ไหมสมัยก่อน
เราคิดว่าอเมริกาจะปกป้องเรา
เออ
แต่อเมริกาไม่ได้คิดปกป้องผลประโยชน์ก็สำคัญกว่าของไทยและอาเซียนนะเพราะฉะนั้นเราจึงตั้งอาเซียนขึ้นมา
เออ เนี่ย เราต้องรวมตัวกันเอง
เพื่อเอา5ประเทศเสรีใน Southeast Asia เนี่ย
เออ
มาร่วมมือกันเอง
ครับ
นะฮะ ซึ่งก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งอเมริกามากลดการพึ่งพิง
เออ เพราะตอนนั้นเวียดนามกัมพูชาลาวเขาตกไปเป็นคอมมิวนิสต์ละ
เรากลัวเขาแหละครับกลัวเขาเขาเป็นคอมมิวนิสต์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็กลัวเขา
เออ เออ ครับครับ อืม
นะแต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อ เวียดนามลาวกัมพูชาโดยเฉพาะเมื่อเวียดนามเนี่ยทะเลาะกับจีน
อืม
นะครับในปัญหาเรื่องพรมแดนนะฮะแล้วในปัญหาเรื่อง South China Sea เนี่ยนะครับ
ครับ
เราจึงเชิญเวียดนามให้เข้ามาเป็นสมาชิกเรา
อืม
เขารีบกระโจนเข้ามาเลย
เออ
นะฮะเพราะเขาต้องการพันธมิตรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในปี 1995เนี่ยนะครับเราก็เชิญเวียดนามเนี่ยมาเป็นผู้สังเกตการณ์ในที่ประชุมอาเซียน
อืม อืม เรียกว่าเป็น observer ก่อน
ใช่
อ่า
แล้วเขาเห็นจริงใช่ให้ดูว่า
ให้ชิมลางให้ชิมลางเออ เออ
เราไม่ได้เป็นสมุนลูกน้องหรือรับคำสั่งจากใคร
เออ แล้วประโยชน์ที่คุณจะได้รับคืออะไร
ใช่แล้วในที่สุดปี 1997เนี่ย
ท้ายสุดรีบเข้าเลย เออ
2 ปีต่อมาเนี่ยเขาก็เข้ามาเป็นสมาชิกนะพอเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็ไปเชิญนะเวียดนามเข้ามาแล้วก็เชิญลาวเขมรเข้ามาด้วย
เออ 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 ต่อด้วยพม่า
นะฮะ แล้วต่อด้วยพม่านะฮะแล้วก็กลายเป็น10ประเทศ
เออ
นะฮะแล้วเราจะเห็นว่าผลดีของการก่อตั้งอาเซียนนี่ก็คือว่าประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถที่จะประชุมร่วมกันปรับความเข้าใจกันอะไรต่ออะไรกันเนี่ยทำให้เกิดความไว้วางใจ
ครับ อืม อืม อันนี้คือกลยุทธ์ที่สำคัญที่อาจารย์บอก negotiating table
ใช่ ใช่ใช่นะฮะ
สำคัญที่สุด แล้วก็ไม่มีการเจรจาที่ไหนครั้งเดียวจะสำเร็จ
ใช่
ต้อง take time แล้วก็เริ่มปรับ
ใช่ใช่
ความเข้าใจกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้มันจูนกันให้ได้
ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า
อืม
อาเซียนเนี่ยนะครับมีการประชุมกันตั้งแต่ระดับผู้นำนะฮะจนกระทั่งถึงระดับรัฐมนตรีต่างประเทศถึงทั้งถึงระดับรัฐมนตรีของกระทรวงต่างๆ
อืม อืมอืม
ซึ่งทุกประเทศมีอยู่30กว่ากระทรวง
อืม
นะจากนั้นก็ยังมาถึงปลัดกระทรวง
อืม
นะฮะอีกนะฮะเพราะฉะนั้นมี4ระดับด้วยกันเพราะฉะนั้นในปีหนึ่งนะครับ
อืม
ประเทศอาเซียนประชุมกัน400กว่าครั้ง
โอ้
เห็นหรือยัง เมื่อประชุม
ระดับผู้นำระดับอาเซียน Ministerial Meeting อะไรที่เกิดขึ้น
จนมาถึงระดับปลัดกระทรวง
อืม
นะ
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาประชุมกันบ่อยๆเนี่ยจึงทำให้ มีความเข้าใจและไว้วางใจ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความหวาดระแวงอีกต่อไปนะฮะ
อืม
สวัสดีครับคาถาชีวิตของอาทิตย์นี้ อยากจะใช้คำว่าใช้คนให้เป็น วันนี้ปัญหาของการทำงานของเราทั้งสังคมทั้งประเทศเลย ว่าถ้าเกิดเรามาดูทั้งประเทศไทยเนี่ย เรามีประชากร ตอนนี้นะครับ66 ล้านคน ผมเท่าที่เข้าใจนั่นเป็นตัวเลขจากกระทรวงมหาดไทย ส่งมาผมเห็นตัวเลขอันนั้นเมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้ว เรามีประชากร เรียกว่าประมาณครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่น หรือถ้าเปรียบเทียบกับ <coughs> ประเทศเกาหลีแล้วเนี่ย เรานั้น เกาหลีมี50 ล้านคนเท่านั้นเองนะครับแต่ปรากฏว่า GDP เกาหลีนั้น ใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ3เท่าในขณะที่ประเทศเกาหลีนั้นเล็กกว่าไทยถึง5เท่า เอ๊ะทำไมคนเกาหลีถึง มีประสิทธิภาพ สูงมากกว่าคนไทยเหลือเกิน ทำไม คนญี่ปุ่น ถึงทำงานได้ดีกว่าคนไทยเหลือเกินอันนี้ก็คงจะพูดได้นะครับว่าการใช้คนนั้นเขาใช้เป็นมากกว่าเราถ้าเรามามองถึงคนในอเมริกานะครับว่าเอ๊ะเขามีประชากร300 ล้านคน แต่สัดส่วนของคนที่อยู่ในภาคเกษตรนั้น แค่ 3% เองนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับของเรานะครับวันนี้เรามีประชากรแรงงานเนี่ยประมาณสัก40เกือบ40 ล้านคน ฉะนั้นตรงนี้แหละครับถ้ามามองภาพรวมว่าเราใช้คนให้เป็นได้ยังไงก็ต้องให้คนให้มีความรู้ นะฮะเราต้องมีการฝึกอบรมเหมือนกับที่ในอมตะของเรานะครับ คนนี่ก็เป็นคนทั่วๆไปแต่โรงงานเนี่ยเขาก็จะเอาคนมานะฮะมาฝึกมาอบรม นะครับจนให้เป็นแล้วเขาก็ใช้คนเป็นการใช้คนเป็นนี่สำคัญ มิฉะนั้นก็จะไม่มีผลงานนั่นเองฉะนั้นการใช้คนให้เป็นก็ถือว่าเป็นศาสตร์ถือว่าเป็นการบริหารงานที่ถูกต้องนั่นเองครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
แต่อุปสรรคอันหนึ่งที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือว่าการที่เราจะสร้างประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันต้องทำร่วมกัน
ครับ โอ้
นะต้องทำพร้อมกันนะแล้วเราก็จะพูดง่ายๆนะประเทศกลุ่มสมาชิกอาเซียนเก่าเนี่ยมีความพร้อมมากกว่าเจริญเศรษฐกิจมากกว่าในขณะที่ประเทศ4ประเทศที่เข้ามาใหม่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
เขายากจนกว่า
เรียกว่าเราดูที่ขนาดใหญ่ความใหญ่ของเศรษฐกิจอืม
ใช่เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญที่เราต้องรอเขา
อืม
นะและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้สิทธิพิเศษเขา
อืม
ยกตัวอย่างนะว่าสมมุติเมื่อเราเปิดเสรีเนี่ยนะครับเราจะให้เขาเวลาเขาอีก5ปี
อืม
นะเราค่อยเปิดเสรีกับเรา
ครับ
นะแต่ตัวที่เราพร้อม6ประเทศเนี่ยเราก็ไปกันก่อน
เออ
อะไรแบบนี้ขึ้นมาต่อเรื่อยๆ
เออฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาการของอาเซียนเนี่ยจึงช้า
อืม
แต่ว่าก็ช้า but sure
แต่มั่นคงมา
<laughs> ช้า slow but sure
เออ
นะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะความจริงเรามาดูยุโรปเนี่ยนะครับเขาใช้เวลา 40 ปีเนี่ยเขาก็กลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจเดียวกันอะไรที่มั่น
เออเป็น EU ใหญ่เลย
นะทั้งเศรษฐกิจการเงิน
27 ประเทศอืม อืม
นะครับแล้วหลังสงครามเย็นเนี่ยพวกยุโรปตะวันออกเนี่ยก็อยากจะหลายประเทศก็เข้ามาเป็นสมาชิกอีก
เออ เออเออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอาเซียนเนี่ยก็ช้าอยู่
ครับ
นะฮะจนกระทั่งถึงปีที่แล้วเนี่ยนะครับโอ้จึงถือว่าเป็นข่าวดีมาก
เออ
ที่ประเทศต่างๆเนี่ยยอมรับนะว่าเราเนี่ยนะครับจะมีการลดภาษี
เออ
90%
เราจะเป็นต้องลงตัวกัน
รวมตัวกันถ้าทำให้เราค้าขายกันเองมากขึ้น
อันนี้พูดถึง plus 3 plus 6 plus 6 ด้วยนะ
ใช่ใช่
ก็มีเกาหลีจีนญี่ปุ่นด้วยเข้ามาด้วยออสเตรเลีย
ครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์และอินเดียอินเดียยังค้างไว้อยู่
เนี่ย ครับ
เออเอาสักนิดหนึ่ง อาจารย์ทำไมอินเดียประเทศเดียวที่ยังไม่ยอมเข้าร่วมเพราะอะไร โกจีนเหลือเกิน
ไม่ใช่ฮะจริงๆ <laughs> เขากลัวจีนในแง่ที่ว่าอุตสาหกรรมเขาเนี่ยยังโตช้าแล้วก็มีน้อยกว่าเขากลัวจีน
เออ เข้าใจกันประเด็นนะเออ หมายว่าสินค้ายังพัฒนาของเขาอยู่พัฒนาไม่ได้เขากลัวสินค้าจีน
ยัง น้อยกว่าใช่ครับ
ถล่มทลายเต็มในตลาดจีนอินเดีย
แน่นอนเลยครับ
และอินเดียก็จะขายของไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นปัญหาการเมืองเขาด้วย
ใช่ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาเลยชะลอไว้ก่อนแต่ว่าเขามีสิทธิ์จะเข้าทีหลังถ้าเขาพร้อม
เออ เออ
พูดง่ายๆตอนนี้อินเดียไม่พร้อม
เออ
ก็เลยการที่แทนที่จะเป็น 10+6 ก็เป็น 10+5
เออ
นะฮะซึ่งจะ effective ปีหน้าแต่ว่าอินเดียเนี่ยเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาจะต้องลาจากเขาละจะขอเข้าเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ เออ
นะแต่อย่างน้อยที่สุด
อ๋อนี่ละไว้ในเป็น understood ว่ายอม
ใช่ แต่สิ่งที่ผมดีใจก็คืออย่างน้อยเนี่ย10 ประเทศอาเซียนเก่าของเราเนี่ย
เออ เออ
นะฮะมีความพร้อมนะฮะแล้วก็ร่วมมือกันมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้
ครับ
เราเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นความขัดแย้งความไม่ไว้วางใจอะไรเนี่ยมันจะ
ครับ อืม
หายไปค่อยๆหายไปอันนี้คือสิ่งที่ดี
และเป็นพลังในการ
ใช่
สร้างความชอบธรรมการต่อรอง
และที่สำคัญที่สุด
ทางเศรษฐกิจกับ
ครับ
ประชาคมอื่นด้วย
ครับเราจะเหนียวแน่นแล้วก็มีอำนาจต่อรองกับประเทศใหญ่ภายนอกเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือสหรัฐ
อืม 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 อืม
เราจะเป็นอิสระได้มากขึ้น
อืม
ในเรื่องการดำเนินนโยบาย
เพราะเขาว่า RCEP นี่ถ้ารวมกัน15ประเทศเนี่ย
ครับ
ยังไม่รวมอินเดียเข้ามานี่ก็เข้าไป 2,000 2.3
ใช่
2,300 ล้านคนละ
ครับเยอะนะจะเป็นองค์กรที่ใหญ่
ถือว่า 1 ใน 3ของประชากรโลกแล้ว
ใช่ครับใช่
อันนั้นก็คือ ก็มีกำลังพอสมควร
ครับที่สำคัญก็คือว่า
เออ
เราจะได้ลดการพึ่งพิงไม่ว่าต่อสหรัฐหรือต่อจีน
เออ เออ
จริงไหมฮะถ้าเราใหญ่ขึ้นแล้ว
เออ แต่จีนก็อยู่ใน RCEP ด้วยนะ
ก็ใช่สิก็เราจะมีความไว้วางใจกันมากขึ้นไงเราจะมีความไว้วางใจกันมากขึ้นพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้น
ก็ทุกได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เออ เออ ครับเออ
นะฮะตัวเนี้ยที่มันจะปรับในขณะเดียวกันเนี่ยซึ่งเราก็ใกล้ชิดกับสหรัฐแล้วมันก็จะได้ความเท่าเทียมกันระหว่างมหาอำนาจ
อืมอืม ครับครับอืม
รวมทั้งอินเดียด้วยถ้าเข้ามา
อันนี้คือวิธีการ check and balance คานอำนาจ
ใช่ใช่ภายในอย่างน้อยที่สุดในภูมิภาค
เออถ่วงดุล เออ
แล้วนี่ก็เป็นการสร้างมันจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของการเมืองโลกใหม่
ครับ
นะถ้าเราเป็นภูมิภาคขึ้นมาอย่างเราจะเห็นชัดเจนนะเมื่อ
ครับ
EU ประสบความสำเร็จเนี่ย
เออ
ไม่มีใครคิดแล้วว่าจะเกิดสงครามในยุโรปอีก
เออ
เห็นหรือยัง
เออ
ตอนนี้ในเอเชียเหมือนกันถ้าอาเซียนเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วก็จะ
รวมตัวกันติดอย่างนี้เออ เออ
มีความมั่นคงถาวร
เป็นการลดความ
ความเสี่ยง
เสี่ยงในการเกิดสงครามด้วย
ใช่ครับอันนี้คือจุดที่เราต้องดีใจน่าดีใจ
อืม เออ อืม
นะฮะแล้วเราจะค้าขายพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอะไรต่างอะไรเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ดี
อืม เรียกว่าแทนที่จะมานั่งทำสงครามหรือทะเลาะเบาะแว้งมาพัฒนาเศรษฐกิจด้วยกันดีกว่า
ใช่ครับ
เออแล้วทำให้ประเทศแบบมีความมั่นคงแต่ละประเทศก็ได้รับอานิสงส์หมดเลยทั่วถึงกันหมด
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วประเด็นต่างๆที่อาจารย์บอก 90%นี่กำแพงภาษีลดหมดเลยฮะ
ก็เดี๋ยวเราลดเราก็ค่อยๆลดเจรจานิดเดียวแต่เดี๋ยวเราลดมา
เออ
90% แล้ว
โอ้
เหลืออยู่นิดเดียว
โอ
เพราะฉะนั้นจะทำให้การค้าภายในกลุ่มเนี่ยมันมากกว่านอกกลุ่ม
้ เออ
สินค้าภายในกลุ่มจะถูกกัน
มันเชื่อมปริมาณเพิ่ม volume ได้
ใช่
ถามท่านอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับ
ตรง RCEP เนี่ยมันดีและสดใสเห็นทุกคนรู้สึกจะ กระปรี้กระเปร่าขึ้นเมื่อ
ครับ
RCEP บรรลุเป้าหมายไปเรียกว่า 80% แล้วก็ว่าได้ตอนนี้ครับครับ
ครับครับ ครับเพราะว่าไอ้มันมีความสำคัญนะที่เราจะเห็นว่ากลุ่มประเทศ15ประเทศในภูมิภาคเนี้ยเดียวกันเนี่ยมันจะได้ทำการค้าขายร่วมมือกันมากขึ้นมากขึ้น
อืม เออเออ เออ ไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
ซึ่ง ใช่
และไม่ต้องมากลัวเรื่องสงครามแล้ว
ใช่เนี่ยที่คือข้อดีแล้วเราก็คิดว่าเราจะพึ่งพาแล้วเราอาจจะ
อืม เออ
สามารถบริโภคสินค้าที่ราคาถูกลง
โอ้
นะครับนะซึ่งทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
นะ สินค้ามันมีคุณภาพขึ้นและมีการแข่งขันสูงขึ้น
ใช่แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น
เพราะฉะนั้นเมื่อการแข่งขันสูงราคาก็ถูกลง
นะ
แล้วก็คุณภาพดีขึ้นด้วย
แล้วก็พึ่งพิงประเทศภายนอกกลุ่มน้อยลง
โอ้
เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นผลประโยชน์ที่ดีมาก
อันนี้คือความสุขของ RCEP ที่เราได้รับความสุขร่วมกัน
ใช่ ใช่
ในกลุ่ม 15 ประเทศ
ในขณะเดียวกัน
เพราะฉะนั้นอินเดียถ้าเห็นว่า 15 ประเทศเขาทำได้ดี ก็คงจะอดใจรออีกไม่นานนะ
อีกหน่อยนะฮะถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็เข้ามา
คงจะขอเข้ามาได้
แล้วอันนึงสุดท้ายที่อยากจะเติมก็คือว่าจะทำให้อาเซียนเนี่ยนะครับเรามีบทบาทมากขึ้นในเวทีการเมืองโลกด้วย
เออ เออใช่
ใช่ไหมอันเนี้ยอำนาจต่อรองมากขึ้น
อาจจะเป็นน้องๆ EU ว่างั้นเถอะ
ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วประชากรเรามากกว่านะ
ใช่จริงๆแล้วความสำเร็จ
ถ้า แล้วกว่า EU กับอาเซียน EU แค่600 ล้าน
ครับ
รวมกันแล้ว
ครับ
27 ประเทศน่ะ
ครับ
ของเรานี่ 2,200 ล้านนะ 2,300 ล้านนะ
ครับ เพราะว่านักวิชาการก็จะมองตลอดเวลาว่าอาเซียนเนี่ยประสบความสำเร็จรองลงมาจาก
อืม
EU เท่านั้นเอง
อืม
ในขณะที่องค์กรภูมิภาค
ก็ยอมให้เขาหน่อยเพราะเขาเกิดก่อน
ใน
17 ปีล่วงหน้าเราแต่เรามาได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็น
<laughs> ครับครับ ก็เก่งแล้วครับก็ดีแล้วครับ
ความสามารถแล้วนะ
ครับใช่ครับ
แต่แน่ที่สุดก็คือว่าความสุขก็คือว่า เพิ่มอำนาจการต่อรอง
ใช่
แล้วก็ลดการพึ่งพิงประเทศนอก
ในเวที
RCEP
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ครับ
ในเชิงการ trade volume ต่างๆเพิ่มปริมาณสินค้า
ครับ ครับ
คุณภาพสินค้าดีขึ้น
ครับ
ราคาถูกลงเพราะการแข่งขันสูง
ครับ ครับ
แล้วก็ลดกำแพงภาษีเหลือเพียง 10% จาก
จะทำให้คุณภาพของประชากรความเป็นอยู่ดีขึ้น
100 ครับวันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับดีครับดีครับ
ชมครับนั่นคือบทสรุปดีๆของ เวที RCEP นะครับ Regional Comprehensive Economic Partnership ก็คืออาเซียนบวก 6 จีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียแต่อินเดียนั้นยังคงขอ เบรกไว้ก่อนนะครับแต่ในท้ายที่สุดผมเชื่อก็คงจะต้องเข้าร่วมเพราะสิทธิประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ในกลุ่ม RCEP นั้นมากมาย โดยเฉพาะในภูมิภาค RCEP นี้ต้องบอกว่าประชากร 2,300 ล้านคนนั่นคือ1ใน 3 ของประชากรทั้งโลกนะครับเพราะฉะนั้น อำนาจการต่อรองสูงแน่แล้วก็เป็นที่หมายปองของ ประเทศที่นอก ประชาคม RCEP ต้องบอกว่าประชาคม RCEP เพราะทุกคนก็อยากจะมาใช้ฐานการผลิตที่นี่เพื่อสร้าง ราคาให้ competitiveness ให้มีการแข่งขันได้สูงขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นแหล่งดึงดูดการลงทุนที่สำคัญเพราะฉะนั้นการเมืองของแต่ละประเทศที่อยากจะเชื้อเชิญการลงทุนดึงดูดการลงทุนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีเสถียรภาพและมีความสร้างความเชื่อมั่นนะครับและปัญหาคอร์รัปชันต่างๆนั้น ต้องให้น้อยหรือแบบไม่มีเลยเพราะนั้นอันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะทำให้ เขามีต้นทุนการผลิตเมื่อมาสร้างฐานการผลิตในประเทศ RCEP แล้วเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งเรื่องของคอร์รัปชัน ต้องฟรีหรือน้อยที่สุดเพราะว่าจะทำให้เขามั่นใจและเชื่อมั่น และเสรีภาพรัฐบาลเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยวดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการหมุนตามโลกนะครับ ท่านสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Merit Fanpage ของเราทั้งทาง Facebook และ YouTube ดูช่อง 5 กด 1 อย่าลืมช่วงหน้าพระอาจารย์วชรมิธีรอที่อยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านศาสตราจารย์ดร.สุรชัย ศิริไกรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สิ่งแวดล้อมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ต่อคุณภาพชีวิตของเรา เช่นถ้าอากาศไม่ดีก็จะกระทบกับสุขภาพของเราทันที เช่นตอนนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพก็ดีภาคเหนือก็ดีมีปัญหาเรื่องหมอกควันเยอะมาก การที่เราสูดเอาหมอกควันเข้าไปนั้นก็เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเรา และถ้าสูดเข้าไปมากๆก็จะก่อให้เกิดมลพิษขึ้นในร่างกายของเราจนกลายเป็นที่มาของโรคอีกหลายอย่างต่างประการด้วยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายของเรา ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีสุขภาพของเราก็ดีด้วย ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อม ที่ไม่ดี สุขภาพของเราก็ไม่ดีตามไปด้วยพูดสั้นๆว่าสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรคุณภาพชีวิตของเราก็จะเป็นอย่างนั้นด้วย ก็ในเมื่อสิ่งแวดล้อมสำคัญอย่างนี้ เราทุกคน จึงมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่น่าอาศัยให้มีสภาวะที่สมบูรณ์อยู่เสมอไปถ้าทำได้อย่างนี้ก็เท่ากับว่าเรากำลังรักตัวเองเป็นคนที่รักตัวเองเป็นจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมคนที่รักตัวเองเป็นจะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะการดูแลสิ่งแวดล้อมแท้ที่จริงก็คือการดูแลคุณภาพชีวิตของตัวเรานั่นเอง